ไว้ไว้ไว้
แมงมุมอะไรอ่ะอี มันเห็นแล้วตาแดงด้วยโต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 เฮ้ยมันเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเฮ้ยมันวิ่งโคตรเร็วมันวิ่งโคตรเร็วจ้าเฮ้ยมันบล็อกได้นะเกมนี้บล็อกได้
เรามากันสองคนเพื่อนเราอย่าไปกลัว เฮ้ย
มันเล็งใครมันเล็งใครมันเล็งใคร
เล็งกูเล็งกูเล็งกู
โอเค โอ้ยโคตรน่ากลัว มันยิงใหญ่โต
เฮ้ยยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง
เวงเวงเวงเฮ้ยง้าง ฟาตูดนี่ไง ฟาตูด เออโอ้ยเลือดเยอะเลือดเยอะโอ้ยโอ้ย ครึ่งหลอดเพื่อนครึ่งหลอด
มาแล้วมาแล้ว
หนีขึ้นก่อนหนีโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
หนีก่อน
ไอ้โตทิ้งไงกูโอ้แปลกๆแล้วเพื่อน เวลาพิงเงียบแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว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 
โอ้โหบอกให้เปิดรถไปหลอดเดียวเหลือตั้งหลายหลอด
หลอดเดียวเหรอ
ผมยังเห็นอยู่วิ่งเลยแล้วกัน
มีกี่หลอด
เฮ้ยเฮ้ยตีอะไรอะตีแดงมุมโตช่วยด้วย
กดตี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 
เฮล อ้า
I need some assistance.
พลาดแล้วเนี่ยมาเปิดแมงมุมเหลือจะเชื่อ ยังไงยังไงยังไง
โอ้ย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 
หนีก่อนหนีไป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 ก่อน โอ้ยไม่มดมันเป็นมีดใช่ปะ
ไม่มิดแล้ว
แปลกๆมดทหาร
ไม่มิดแล้วไม่มิดแล้ว
มาดิคว้างใส่ไปโดนไปละเจอกันวิ่งครับตัวใครตัวมัน
จริง
เฮ้ยอาจจะสู้ได้ก็ได้นะมันตัวเนี้ยลองบ้านลองปะ บล็อกเดี๋ยวบล็อกเนี่ยบล็อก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  สี่สี่หลอดสี่หลอดเอาเอา เออ
อืออือ
เออ เออเออบล็อกบล็อกบล็อกเออเอาว่ะมดทหารเดี๋ยว
ไปเก็บมา วิ่งดี
อ๋อเนี่ย มดงานโมโหเราไปตีมดทหารมดงานโมโหแล้วมันมาหมดเลยโต
เรา เราวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่ง
มันมาหมดเลย
One hour later.
เฮ้ยไอ้นั่นมันยุงนี่ ยุงปกติยุงมันกัดดูดเลือดเรานี่เขามันดูดเรานี่เป็นไงวะเนี่ย น่าจะแตก
ว่ามันแทงทีเดียวทะลุแทงทีเดียวทะลุตัวไอ้เหี้ยกูบอกให้
เออ
ไหนอะไหนเต่าทองไหน
นู่นนู่นข้างหลังป้าป้าป้าเราไปล่าน้องกันดีกว่า
อ๋อนั่นเหรอ ไหนไหมเปิดดีไหมเปิด
Let's go
เปิดดิเปิดเลย
เออเข้าเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
มาดิสัตว์อุ้ยเดี๋ยวตีไม่เข้าเลยตีไม่เข้าเลย
วู้วู้ตาแดงแม่น้องตาแดง
อย่าหยอง
เออใช่หรอ เข้าอยู่เออใส่วิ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 เล็ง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 ยังไงยังไงหันหลังหันตูดอย่างงี้ขออนุญาตแทงตูดแทงตูดใส่
ต้องใช้โอ้ยมันชนกู
วู้
ทีเดียวเกือบตายเหี้ยมันชนกูทีเดียวกูเกือบตายโอ้ยโอ้ย
ใช่หรอ ได้บล็อกหรือเปล่าได้บล็อกหรือเปล่า ไม่โตขี่หลังโตขี่หลังแล้วโตตีฟรีโตตีฟรี
บอกไม่ทันไงเมื่อกี้มันชนแบบว่ามันมันชนโคตรเร็วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยมันดีอุ้ยไปละ
โอ้
เฮ้ยถอยถอยถอยเดี๋ยวเราช่วยไปโตเฮ้ยโตไปอยู่บนหลังมัน
ไม่ชุบไม่ได้
แล้วจะเอายังไงอ่ะอู้เฮ้ยมันเล็งมันเล็งอยู่มันเล็งอยู่เอ้า เพื่อนทำอะไรอ่ะอู้แปลกๆละเอาแล้วมาอยู่บนหลังอ่ะ โอ้เจอกันกับ
เดี๋ยวนะชุบกูเดี๋ยวนะชุบกูชุบกูชุบกูกูไม่ได้อยู่บนหลังกูไม่ได้อยู่บนหลังชุบกู
กูพยายามกูพยายามอยู่เออเพี้ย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 ดึงดูความสนใจไว้เพี้ย
ต้องมีคนตีต้องมีคนตีต้องมีคนตีคนหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาบนหลัง
ไปแล้วครับวิ่งครับ อืม ไม่ได้ดิมันแรงนะมันบล็อกได้เปล่ามันเล็งอยู่มันเล็งอยู่มันเล็งเล็งอยู่
สี่
มันยัง
ชุบ
สาม
เล็งอยู่
อยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ยังเล็งอยู่มันยังเล็งอยู่มันยังเล็งอยู่ไปแล้วครับวิ่งครับโอ้โห
สอง หนึ่ง วิ่งดิเฮียวิ่ง
เดี๋ยวทุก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 คนใช้คอนแล้วง้างที่สุดแล้วทุบพร้อมกันเว้ย
เออ
ง้างสุดทุบโคตรแรง
แล้วใส่และใส่ไงแล้วใส่ไงอุ้ยมันกิ้งได้ปะ
เออ
ยังไงยังไงมันเล็งมันเล็งอยู่เฮ้ยมันหายไปแล้ว ง้าง
เออ
แล้วทุบไงทุบแทบไม่เข้าเลยให้ตายเหอะชีวิต เออเอ้ยโอเคโอเคโตรอไว้โตรอไว้ชุบก่อน
Peter, hang in there. You're gonna be okay.
เอ อ และแปลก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 อุ้ยเกือบ โต โอเคโอเค
Peter, hang in there. You're gonna be okay.
โอเคโตดึงไว้โตดึงไว้ตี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 มันสักทีนึงตีโอเคลุกแล้วลุกแล้ว แล้วขออนุญาต
อุ้ยโอ้โหมันพุ่งชน
ง้างเลยละกันว่าจากบ้านยายช็อกเออฟาดไปที่ตูด มันเล็งมันเล็งอยู่มันเล็งอยู่ชุบชุบชุบ
Moment.
ได้อยู่ได้อยู่
มันต้องผัดกันแบบ
เอามามาขมอนขมอนแล้วหลบดิโอ้โห
คนละทีสองทีแล้วก็
Oh, this is not good.
เฮ้ยมันล็อก เป้า
Please help.
ล็อกเป้าจริง
โอ้ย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 บอกได้อืมมาดิ
ไอ้ไม้
อ้าวมึง
เออ
มาดิ
เออ เออหลังบ้าน
มาดิ
ที่ข้างหลัง
นะพี่อาเฮ้ยตัวอะไรอะ
ไม้ไอ้ไม้ข้างหลัง
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
Max small.
สำรวจก่อนแมลงตดมันคือแมลงตด
I meant that as a compliment.
โอ้ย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 แตก โอ้แมลงตดมันคือแมลงตด
อุ้ยโคตรแรงเขามีกด
โอ้แล้วคุยตัวนี้อย่างยากไปไปอ้อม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 
ได้ปะ ฆ่าได้ปะ อุ้ยเลือดเยอะว่ะ
แมลงตดเหรอ โอ
โอ้โอ้โอ้ยค้นตีคนแรงอ่ะ
ยเยอะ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 เออเออ โอ้ยโอ้ยหืมไอเห็บไอเห็บ
ตีหลังมันตีหลังมันเข้าหลังมันเข้าหลังมันโอ้ยกูเจ็บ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 
ใส่ใส่เออเออเออเฮ้ยแมลงกูเอาใส่ใส่เออ เฮ้ยแมลงใครแมลงมันตดมันตดมันตดแมลงตดเหรอเอาเฮ้ยตีไม่ได้เหนื่อย
เล่งกูเล่งกู
เออเออ
เหนื่อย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 โอเคหายแล้วมามาดู
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เออเออมาดิเฮ้ย
อย่าเพิ่ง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  ต่อ
มันตดมันตดมันตดแมลงตดเหรอเรียบร้อยแมลง
เรียบร้
ตายสัตว์
ตดตดเหรอตดเหรอ
อย
แกโดนพวกกูดี
เกือบตายกลัวเกือบตายเนี่ย
หวยดิ
เห็นนะ ช่วยไปช่วยไหม
ใส่ดิ
ช่วยไหมก่อน
โอ้ยเจ็บลาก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 
Peter, hang in there. You're gonna be okay.
อุ้ยไอ้ที่มันตีทะลุตีทะลุโลกกู
แปลกแปลก ไม่วิ่งชุบชุบชุบเลงกูอยู่เลงกูอยู่เลงกูอยู่เฮ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วไม่
I'm definitely paying you back for that.
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาต่อวิ่งขึ้นมามันรอดตรงนี้รอดตรงนี้รอด
ตัวใหญ่ ตัว
วิ่งตัวใหญ่
โอ้
ใหญ่
มากโอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยกูติดใหญ่กูติดใหญ่กูติดใหญ่
ตรงนี้รอดตรงนี้รอดเอาเฮ้ยตีตีกดตีกดตีตีใหญ่
อ้า
ชิบหายแล้วตรงนี้ปลอดภัยอยู่โต ย่องไว้เพื่อนย่องไว้ย่องไว้เดี๋ยวมันจะหลับย่องไว้ย่องไว้มันจะหลับมันจะหลับย่องไว้ย่องไว้ย่องไว้ไอ้พวกนี้มันไวต่อท้ายว้าย
อุ้ยเข้ามาตัวนึงเออ
ข้างหลัง เฮ้ยตาย แล้ว
Come on, Max. We need you.
หายแล้ว
มาจากไหนวะ
Thanks, buddy.
มันต้องค่อยๆไปนะค่อยๆไป เอาละหรือว่าจะมีคนหนึ่งล่อ เอาเอาเอาชุบชุบชุบ ตัวนี้มีฐานด้วย
ทำไมกด ไม่กด control ค้างเลยนะ
I'm alive.
มันจะได้เฉย ฮะเต็ม เต็มแล้วก็ปาใส่แล้วกันปับ
อ่าช่างแม่ง
โอ้ยมีระเบิดด้วย
อุ้ย
ก็มาดิก็มาดิ โอ้เชิด
ไม่โดน
ว้าไม่โดนเต็ดกู เจ้าหรอ หมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตายจะตายจะตายใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยขอโทษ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 โอ้
อืม
มึง มึงหาแมงมุมแม่งเลยล่ากแมงมุมมาหาบ้าน พอแล้วอีพอแล้วพอแล้วโอ้ยมันวิ่งเร็วจังวะ ไอ้โตจะแตกเพื่อนเออ
I, I need some assistance.
มึงทำอะไรอ่ะโอ้เดี๋ยวชูแตก ชัดเลย
ไม่ใช่กูกูว่าเลย
Thanks for saving me.
โอ
เออนิดนึง
้